สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะ ChiangMai Love Home นะครับเราภูมิใจเสนอบ้านใหม่ในโครงการนะครับทุกคนฮะที่จริงเนี่ยบ้านชั้นเดียวที่มีขนาดพื้นที่ดินเยอะๆนะครับแบบหลังเนี้ยนะฮะประมาณสัก200ถึง300 ตารางวาเนี่ยแล้วเป็นบ้านใหม่เนี่ยที่ทำขายออกมาเนี่ยคือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยมีน้อยนะเพราะว่าบ้านชั้นเดียวเนี่ยกับบ้าน2ชั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะบ้านชั้นเดียวนะครับต้องใช้ที่ดินเยอะถึงจะได้บ้านฟังก์ชันที่ใหญ่นะครับแต่บ้าน2ชั้นเนี่ยเราสามารถสร้างแนวตั้งขึ้นไปได้ถูกไหมชั้น2ก็สามารถเพิ่มได้แต่บ้านชั้นเดียวเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการบ้านชั้นเดียวจริงชอบบ้าน feeling ของชั้นเดียวจริงแต่การที่จะหาบ้านชั้นเดียวมีพื้นที่เยอะๆฟังก์ชันขนาดใหญ่เนี่ยโอ้โหปัจจุบันผมบอกเลยว่าราคามันจะสูงมากๆนะครับ แล้วหลังนี้นะฮะในโครงการนี้จะเป็นบ้านใหม่นะที่จริงตอนนี้เนี่ยผมต้องเล่าอย่างนี้ว่าตอนนี้ที่ผมอยู่บ้านหลังนี้มันเคยเป็นบ้านตัวอย่างเก่านะครับพอดียังไม่ได้เคยถ่ายบ้านตัวอย่างเลยเพราะเนื่องจากว่าก็มีคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับมันก็มีคนซื้อของเข้ามาอยู่แต่ตอนนี้คือโครงการเขาก็ยังมีเหลือบ้านนะครับเป็นบ้านเปล่านะที่อยู่ข้างๆกันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะรีวิวแบบพิเศษนิดนึงคือผมมองว่าถ้าผมรีวิวบ้านเปล่านะครับกับมูลค่าขนาดนี้หลายคนก็คงว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไงที่จริงต้องบอกว่าโครงการที่นี่เนี่ยของเจ้านี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับคือบ้านชั้นเดียวตอนนี้3หลังตรงนี้ที่อยู่เฟสตรงนี้นะคือขายหมดแล้วนะเหลือแค่หลังเดียวนะครับเป็นบ้านเปล่าผมก็เลยแบบวันนี้ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนว่าเฮ้ยบ้านเชียงใหม่ราคาประมาณนี้บ้านชั้นเดียวได้อะไรบ้างนะครับทีนี้ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับที่ดินของบ้านตรงนี้3หลังเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก260 นิดๆนะครับจนถึง295 ตารางวานะฮะคือก็แล้วแต่เลนส์ราคานะครับพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยประมาณสัก300 กว่าตารางเมตรนะแต่ที่ดินเขาเยอะมากและที่สำคัญเป็นบ้านติดนะครับเลคด้านหลังคือมันไม่ใช่เชิงเลคหรอกมันเป็นลำคลองเล็กๆนะครับในโครงการนั่นเองคือก็จะมีน้ำอยู่หลังบ้านนั่นแหละตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน ถ้าทุกคนเห็นไซซิ่งของบ้านอยู่แล้วนะจากทางเข้าบ้านมาตรงบริเวณนี้นะครับ โรงจอดรถไม่ต้องพูดถึงฮะจอดแบบ อลังการเลยนะครับ ประมาณ 7-8 คันนะอย่างสบายๆพื้นที่หน้าบ้านนี้เหลือเยอะมากนะครับเข้ามานะฮะตรงนี้นะครับในส่วนของพื้นเนี่ยเขาก็จะให้เป็นพื้นพวกสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลายอยู่แล้วหน้าบ้านนะครับไม่แตกต่างกันนะระหว่างบ้านที่หลังนี้นะครับกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผมขายนะบ้านเปล่านะที่จริงบ้านหลังนี้ก็ขายแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมขอรีวิวเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพเหมือนกันว่าเอ้ยบ้านเปล่าเป็นยังไงในคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวหลังนี้แต่ว่าผมจะสอดแทรกนะครับตัวบ้านเปล่าที่เราขายให้นะครับเป็น footage นะครับแล้วก็อธิบายคู่กันไปนะฮะ เข้ามาต่อเลยนะครับในส่วนของบริเวณโรงจอดรถตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ตรงจุดนี้คือทางเข้าบ้านนะฮะที่จริงตรงจุดนี้มันจะเข้าไปตรงส่วนบริเวณด้านหลังได้ที่เป็นส่วน lake สระว่ายน้ำนะฮะตรงภาพหน้าปกคลิปที่ผมถ่ายนะฮะก็จะเป็นส่วนทาง lake นะครับทีนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีเป็นจังหวะเนาะว่าไอเนี้ยคือบ้านที่ผมอยู่คือบ้านที่มีคนอยู่นะครับผมขอเจ้าของเขาเข้ามาถ่ายนะว่าเอ้ยบ้านถ้าแบบวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็นยังไงเขาก็ให้ถ่ายนะฮะแล้วก็หลังนี้ก็ขายด้วยนะแต่หลังนี้ถ้าใครสนใจแบบหลังนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาคุยทีหนึ่งที่เป็นแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะแต่บ้านเปล่าเราก็มีให้นะครับแล้วก็ผมจะสลับภาพให้ดูนะครับคือที่จริงถ้าเป็นบ้านใหม่ที่บ้านเปล่าเลยนะครับก็จะเรียบร้อยนะแต่ว่าอันนี้คือปัจจุบันยังมีคนอยู่มีเจ้าของอยู่นะครับตัวบ้านเปล่าเราก็จะแบบเป็นอย่างนี้เลยนะประตูทุกอย่างเหมือนกันหมดนะอย่างนี้นะครับแต่บ้านเปล่าเขาก็จะไม่ได้แบบมีพวกมุ้งลวดอะไรไว้ให้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนบ้านใหม่เนี่ยเขาจะแบบนี้เหมือนกันนะครับพวกระบบ digital door lock ประตูนี่อย่างดีนะครับบ้านเปล่าเมื่อเข้ามานะครับจะไม่ได้มี built-in อย่างนี้ให้แต่เราสามารถทำพวกงาน built-in ตามที่เราต้องการได้ภายในบ้านนะครับเขาจะติดวอลเปเปอร์เอาไว้ให้ทั้งหลังที่สำคัญสิ่งที่ดีที่สุดของบ้านหลังนี้คือเป็น double wall ทั้งหลัง ทำไม่ผิดนะครับบ้านชั้นเดียว double wall ทั้งหลังนะฮะอันนี้คือถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าการสร้างโครงสร้างแบบ double wall แพงขึ้น2เท่าแน่นอนนะครับเมื่อเข้ามาตรงจุดนี้นะครับเป็นโซนของ living นะคือถ้าโซน living บ้านเปล่านะครับคุณจะเห็นภาพนะเพราะเป็นบ้านเปล่าเนี่ยนะครับจะโล่งเลยนะฮะจะดูโล่งๆเลยนะครับแต่พอเป็นบ้านที่เขาตกแต่งลงเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้คุณก็สามารถมองเห็นภาพแล้วว่าตรงจุดนี้คุณสามารถทำ built-in นะครับเป็นเก้าอี้นั่งอย่างนี้โดยรอบได้เลยนะครับอันนี้คือดีนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยเขาใส่ขวดเหล้าขวดไวน์ไว้ด้วยนะครับคืออารมณ์แบบใส่ขวดต่างๆเอาไว้ได้นะฮะอันนี้ก็คือถ้าคุณอยาก ซื้อบ้านเปล่าแล้ว built-in ดูเป็น reference ได้นะครับ ถัดเข้ามานะฮะในส่วนของ living ตรงจุดนี้นะครับถ้าบ้านเปล่าก็เป็นโล่งๆเนาะแต่ตรงนี้เขาก็ทำเอาไว้ให้เป็นส่วนของ living วางโซฟา L shape แบบนี้นะครับแล้วก็นั่งดูทีวีตรงจุดบริเวณนี้ได้อย่างดีเลยนะฮะ ceiling ตรงนี้เป็นแบบ high ceiling นะครับตรงเนี้ยฝ้าเนี่ยที่ผมยืนอยู่เห็นไหมว่าสูงมากนะ3เมตรกว่านะครับไม่ใช่แค่3เมตรผมว่ามองว่า3เมตร20ได้เลยนะครับสูงมากนะฮะถัดเข้ามาในส่วนของห้องครัวครับห้องครัวบ้านเปล่าเขามีครัว built-in เอาไว้ให้แล้วนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับการวางโต๊ะกินข้าววางแบบนี้ได้เลยนะครับบ้านเปล่านี่ก็จะโล่งๆเลยมี built-in สี built-in เหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้คือส่วนตรงนี้นะครับงาน built-in ครัวเอาไว้ให้หมดนะครับแล้วก็ส่วนของ ห้องนี้ถ้าเป็นบ้านเปล่าตรงจุดนี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนห้องซักล้างนะครับห้องซักล้างแล้วก็มันจะมีห้องครัวไทยนะเดี๋ยวผมจะ insert แบบบ้านเปล่าให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับออกมาจากโซนซักล้างห้องครัวเนี่ยนะครับติดกันเลยนะที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องแม่บ้านนะครับห้องแม่บ้านเนี่ยจะเข้าได้จากทางด้านนอกอย่างเดียวนะในห้องแม่บ้านเนี่ยก็มีขนาดที่พอเหมาะนะครับแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้กับแม่บ้านด้วยนะครับหรือถ้าใครไม่ได้ใช้เป็นห้องแม่บ้านก็สามารถทำเป็นห้องซักรีดได้เพิ่มเติมนั่นเองครับถัดมานะครับผมอยากพามาดูจุดนี้ก่อนไปดูห้องนอนนะ จุดนี้คือจุดไฮไลท์ของบ้านนะครับ จุดนี้เดี๋ยวผมพาดูหลังนี้เลยคือออกมาดูด้วยกันเลยนะฮะที่จริงอ่ะบ้านเปล่ากับบ้านหลังนี้ไม่ต่างกันมากเพราะว่าบ้านเปล่ามันอยู่ติดกันเลยกับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ฮะสิ่งที่เราให้คือให้สระว่ายน้ำตรงนี้แล้วก็ให้วิวหลังบ้านแบบนี้นะครับพื้นที่ดินนะฮะเกือบ300ตารางวาทำให้มีพื้นที่ด้านหน้าเหลือเยอะด้านหลังเหลือเยอะนะครับบ้านถ้าเราเอาที่ดินเยอะฟังก์ชันดีนะฮะมีสระว่ายน้ำหลังบ้านแล้วก็ที่สำคัญมี lake ข้างหลังบ้านด้วยนะ ตรงนี้ติด lake หมดเลยนะครับที่ดินประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ฟังก์ชันนี้ feeling ของบ้านมันจะเหมือนกับบ้านสไตล์อเมริกันนะครับนึกออกไหมบ้านสไตล์อเมริกันชั้นเดียวนะครับคือสไตล์อเมริกันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเขาจะแบบใหญ่ใหญ่แล้วก็ด้านหลังมี backyard มีแบบอารมณ์มีสระว่ายน้ำ pool อยู่ด้านหลังด้านหน้าก็กว้างนะครับไซส์ที่ดินให้เยอะนะครับบ้านนะฮะฟังก์ชันจัดเต็มนะครับในเรื่องของ material นะครับคือผมเชื่อว่าถ้าใครเคยมาดูบ้านแนวนี้อยู่แล้วของที่เนี่ยนะครับผมคนจะเชื่อเลยว่า material งานดีมากนะครับอันนี้คือส่วนนะนี่นะครับสระว่ายน้ำตรงนี้ประมาณ8 เมตรนะครับ8คูณ4 8คูณ4จุดนะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของระบบน้ำระบบไฟนะครับระบบน้ำเนี่ยเขาจะทำเป็นระบบ boiler นะก็เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังเลยมีหม้อต้มมาไว้ให้นะครับ ที่จริงถ้าบ้านเปล่าเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีพวกโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคุณก็สามารถดูได้นะครับอันนี้ก็สามารถนี่นั่งตรงนี้ได้ก็มีเก้าอี้แบบนี้แล้วก็นั่งดูตรงนี้อันนี้ก็คือแบบอารมณ์เหมือนกับ ช่วงเย็นมีเพื่อนมาปาร์ตี้กันก็นั่งคุยกันตรงบริเวณนี้ถัดมาทุกคนครับเดี๋ยวผมเข้ามาภายในบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนแรกนะฮะก็คือตรงจุดนี้จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำแขกไม่ได้มีคนอาบน้ำนะห้องน้ำแขกแล้วก็ห้องนอนนี้นะครับห้องนอนนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยบ้านเปล่าไม่ได้มีอะไรนะโล่งๆนะครับแต่ว่าห้องนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายบ้านเปล่าให้ดูเพราะว่าบ้านเปล่ามีของอยู่ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนโล่งๆแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้ครับ ก็เป็นหนึ่งห้องนอนเนาะนะครับตัวบ้านเนี่ยมี4ห้องนอนนะนี่นะครับ ถัดเข้ามาเรื่องฟังก์ชันถัดมาเลยนะครับผมจะพามาดูห้องนอนเล็กที่2นะ ห้องนอนนี้นะครับห้องนอนนี้ก็ที่จริงเนี่ยมันทำเป็นห้องนอนห้องทำงานก็ได้เจ้าของบ้านหลังนี้ทำเป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องฟิตเนสนั่นเองนะครับก็เป็นห้องแบบอเนกประสงค์นะครับของเราแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้ด้วยห้องนี้จะมองเห็นวิวทางด้านหน้าบ้านนั่นเองฮะ ถัดมาเหมือนกันครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนห้องนอนนี้นะฮะก็เหมือนกันเลยฟังก์ชันเหมือนกันนะครับขนาดใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับเหมือนกันเลยนะฮะวางเตียงวางเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้ได้เลย นะครับตรงจุดนี้บ้านเปล่าเขาไม่ได้มีให้แต่ว่าคุณก็สามารถทำเป็นจุดของ built-in นั่งตรงนี้ได้ ประมาณนี้ ส่วนของห้องนอน master ครับห้องนอน master บ้านเปล่าโล่งๆเลยไม่ได้มีอะไรนะ built-in ไม่ได้มีให้นะครับเข้ามาตรงส่วนของเตียงนะฮะ ตรงจุดนี้คือบ้านเปล่าเนี่ยเหมือนกันฟังก์ชัน layout ทุกอย่างเหมือนกันมีห้องน้ำภายในตัวมี walk in closet นะครับแล้วก็ส่วนของเตียงตรงจุดนี้สามารถที่จะเดินออกไปตรงโซนบริเวณทางด้านหลังได้นะครับมีประตูนะฮะที่ออกไปตรงโซนทางด้านหลังบ้านตรงบริเวณนี้คือเป็นห้อง master เราอะเราสามารถแบบชิลๆเก๋ๆเปิดประตูปึ้ง ออกมาโซนทางด้านหลังตรงจุดบริเวณนี้ ทุกคนฮะวันนี้ผมมารีวิวแบบเร็วๆนะผมไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของสเปคอะไรของบ้านเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพาทุกท่านมาดูว่าบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะที่คุณหลายๆคนอยากได้บ้านพักตากอากาศอยู่เชียงใหม่หรือบ้านที่อยู่แบบจริงๆจังๆอ่ะบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากนะครับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ที่จริงบ้านเปล่ามันก็เป็นส่วนของแต่ละบุคคลนะว่าคุณอยากจะได้ไปในส่วนของงาน built-in แบบไหนหรือลงเฟอร์นิเจอร์แบบไหนคุณก็สามารถทำได้ลงได้นะครับสำหรับใครสนใจบ้านนัดเข้ามาเยี่ยมชมก่อนนะฮะเพราะว่าการที่คุณได้มาเยี่ยมชมได้มาดูตัวจริงได้มาดูวิวบรรยากาศทางด้านหลังบ้านแบบนี้มันก็จะมองเห็นวิวนะครับแล้วก็ feeling ที่มากกว่านั่นเองใครสนใจยังไงสามารถติดต่อทีมงาน ChiangMai Love Home ได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตแล้วก็ทีมงาน ChiangMai Love Home ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ